สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับได้เวลาของเช้าข่าวเข้มในวันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ เมื่อคืนนี้ เวลาบ้านเราประมาณเกือบ3 ทุ่มนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับก็เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย หลังจากที่ทั้งสองพระองค์นั้นเสด็จเยือนจีนอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่วันที่ 13 นะครับพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับซึ่ง เมื่อคืนนี้นะครับเมื่อค่ำวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณล็อบบี้โรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่ง โรงแรมที่ประทับ พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ คุณวรพจน์เจนสวัสดิชัยอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งพร้อมด้วยคู่สมรสและข้าราชการสำนักงานทีมประเทศไทยณกรุงปักกิ่งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ ในโอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชโองการให้พระสงฆ์ประชาชนชาวไทยในเมืองจีนนะครับ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จอย่างใกล้ชิด นะครับ ในการนี้พระราชทานพระบรมราชโองการให้ คุณหวังซี่ตงผู้อำนวยการนะครับ พิพิธภัณฑ์อันนี้เป็นการถ่ายรูปพร้อมกับคนไทยที่กรุงปักกิ่งท่านผู้ชมฮะ
อืม
พระสงฆ์นะครับ
ครับ
ที่จีนก็มีพระสงฆ์ไทยนะ
ใช่ใช่
โอ้นี่ท่านผู้ชมฮะ เพราะว่าจีนเขาก็นับถือศาสนาพุทธนะครับ แล้วก็ ก่อนจะเสด็จกลับเนี่ยไป ทอดพระเนตรนิทรรศการหมื่นมิ่งมงคลชัยสายสัมพันธ์นิรันดรนิทรรศการโบราณวัตถุฉลอง 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนนะครับ นี่ครับเป็นนิทรรศการรอบปฐมทัศน์ ซึ่งก็มีหวังซี่ตงผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์พระราชวังโบราณและผู้แทนพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับประจำกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ให้การต้อนรับนะครับ เสด็จพระราชดำเนินไปที่พระที่นั่งหวนหวาทอดพระเนตรนิทรรศการ ส่วนที่ 1 พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและการติดต่อระหว่างไทยจีน ส่วนที่ 2นี่ทอดพระเนตรหัวโขนท่านผู้ชมฮะ นี่ ทรงสวมแว่นเลย
อืม
นะ
ฮะ
ทรงอ่านแบบทุกตัวอักษรฮะ ให้ความสนพระทัยมากนะครับ ส่วนที่ 2 เป็นความเชื่อและศาสนาส่วนที่ 3 เป็นศิลปะในราชสำนักส่วนที่ 4 เป็นศิลปกรรมไทยประเพณีในปัจจุบันนะครับ ท่านผู้ชมฮะ นิทรรศการนี้เป็นพิเศษจัดขึ้นเพื่อการรับเสด็จทั้งสองพระองค์หมื่นมิ่งมงคลชัยสายสัมพันธ์นิรันดร นะครับ พอสมควรแก่เวลาแล้วก็ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งประทับเครื่องบินพระที่นั่งของการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 8887 เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทยท่านผู้ชมฮะนี่ครับ หลังจากเสด็จเยือนจีนทั้งหมด 5 วันนะครับ การเสด็จในครั้งนี้เพื่อเป็นการกระชับสัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศทั้งสองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นที่สำคัญคือเป็นวาระแห่งการเฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบ 50 ปีนะครับ ยอดเยี่ยมที่สุดเป็นเกียรติยศที่สุดแก่ทั้งสองประเทศก็คือนะครับบุคคลที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทยเสด็จเยือนนี่แหละ
อืม
นะครับ
ครับ
นี่ โอ้จึงเหมาะสมกับการ มีวาระสำคัญ และตลอด 4-5 วันที่ผ่านมาท่านผู้ชมฮะในโซเชียลเราก็จะเห็นนะครับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการเสด็จเยือนประเทศจีนของในหลวงพระราชินีนะครับ อย่างเช่น ทางเพจ Thai Royal Family นะครับ เขาโพสต์และก็ลงภาพในหลวงทรงให้เกียรติผู้อื่นเสมอพระจริยวัตร อันอ่อนน้อมนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมฮะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงคำนับธงกองทัพทหารจีนฮะ
อืม
นี่ท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ ก่อนจะเดินก่อนจะทรงพระดำเนินตรวจแถวทหารกองเกียรติยศ
โอ้โหคำนับเลยนะ
นะครับ คุณสีจิ้นผิงเนี่ย นะเหลือบตาดูเลย
ใช่
ในหลวงของเรานะทรงคำนับให้กับ ธงของกองทัพทหารจีนท่านผู้ชมฮะ นี่ไม่ใช่ธงชาติจีนนะธงของกองทัพนะ
ธงกองทัพ
ให้เกียรตินะฮะทรงให้เกียรติครับ
ธงกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน
นี่ท่านผู้ชมฮะ
ก่อนทรงพระดำเนินตรวจแถวทหารกองเกียรติยศ
นี่ แล้วก็ ทางการจีนก็ถวายการนะครับรับเสด็จ ในครั้งนี้นี่แบบโอ้โหอย่าง
เมื่อทรงพระดำเนินพร้อมด้วยประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
ให้เกียรติสูงสุด ท่านผู้ชมฮะ
ผ่านแถวเด็กชาวจีนที่โบกธงชาติไทย
แล้วก็เมื่อ วานนี้
ธงชาติจีน
นะครับ
และช่อดอกีไม้
ม
ทรงเยี่ยมพระสวน
เพจ
พร้อมกับโบกพระหัตถ์ทักทายเด็ก
ที่เขาได้ลงเรื่องราวการถวายการต้อนรับ
ทรงพระดำเนินขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพ
นะครับ ในหลวงพระราชินี
พร้อมด้วยประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
อย่างดีเยี่ยม ของประเทศจีนนะฮะ
เพื่อทอดพระเนตรการสวนสนาม
นั่นก็คือเพจ
ของกองทหารเกียรติยศและการแปรขบวนของวงดุริยางค์ทหาร
สถานการณ์สำคัญในปัจจุบัน เดี๋ยวท่านผู้ชมชมนะ ตอนที่ในหลวงเสด็จทรงวางพวงมาลาที่จัตุรัสเทียนอันเหมินนะฮะ แล้วก็มีนายทหารเนี่ย นี่คือจัตุรัสเทียนอันเหมินนั้นบันไดหลายขั้นมากนะฮะ และเดี๋ยวตอน ที่พระองค์ทรงเดินลงเนี่ย จะมีนายทหารของทางจีนเนี่ย จับตาดูท่านผู้ชมดูนะ
คนขวามือนะ
ใช่คนขวามือ
ดูสายตาของคนขวามือนะ
ใช่ไหนดูอีกทีนะครับ
เดี๋ยวดูอีกทีนะ
นี่ฮะ เห็นไหมฮะ
อ่า
ทรงคือ นายทหารคนนี้เนี่ยมองทุกฝีก้าวของพระองค์ ตอนที่ทรงก้าวลงมาจากบันไดแต่ละขั้นแต่ละขั้นแต่ละขั้นนะฮะคือถ้าเกิดโทษนะเกิดสะดุดอะไรขึ้นมาเนี่ยนายทหารคนนี้ทันเลย
ใช่ใช่ อืม
เนี่ย
เห็นไหม ก็จะดูเลย
ฮะ
คือตัวเขาเนี่ยเขาเดินขึ้นเดินลงสบายอยู่แล้วนะฮะ
ใช่
แล้วเขาจะมองไปที่ฉลองพระบาทนะ
ใช่ เกิดพลาดพลั้งขึ้นมาเนี่ยก็จะแก้ไขได้แน่นอนฮะ
อืม
นี่ โอ้โห ยอดเยี่ยมนะท่านผู้ชมฮะ นี่อันนี้ทาง เพจของ คุณปฏิพลนะ เขาก็ลงภาพนิ่งเอาไว้นะว่าสายตาของนายทหารคนนี้ จับตาดูนะฮะ ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็ การ ถวายนะครับ การที่ในหลวงพระราชินีเสด็จเยือนจีนในคราวนี้นะครับทางการจีนก็มีการจัดเลี้ยงนะครับ ถวายให้กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีโต๊ะเสวยที่ทางการจีนจัดถวายให้เดี๋ยวท่านผู้ชมชมนะ นี่ครับ นี่ ใช้สีเหลืองนะ
อืม
สีเหลืองนี่เป็นสีตรงกับวันจันทร์วันพระราชสมภพ
อืมอืมครับ
ของพระองค์ท่านนะ
อ๋อ
ละเอียดมากนะฮะ แบบโอ้โหแล้วท่านผู้ชมดูนะฮะ แต่ละชิ้นนะฮะ เมนูอาหารนั่นก็แบบโอ้โห นะฮะ นี่ครับ
นี่เมนู
ใช่ แล้วหน้าแรกเลยก็คือเป็นพระบรมฉายาลักษณ์
ครับ
แล้วก็ภาพของคุณสีจิ้นผิงนะครับ และมีภาษาไทยนะฮะ ข้างในก็จะ มีภาษาไทยงานเลี้ยงรับรองโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิง นะฮะและมาดามเผิงลี่หยวนภรรยาในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการระบุวันที่เอาไว้คือวันที่ 14 พฤศจิกายน นะครับณกรุงปักกิ่งฮะ นี่ท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ข้างในก็จะมีนะครับ ภาษาไทยหน้าหนึ่งภาษาจีนหน้าหนึ่ง มีการกิจกรรมนะฮะ ที่จัด แสดงถวายพระองค์ท่าน มีดนตรีระบำนกยูงมีเพลินเพลงไทยนะฮะ มี การร่ายรำอะไรต่างๆนะครับ มีบรรเลงเพลงเรือนแพด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้โหละเอียดมาก
อืม ครับ
ละเอียดมาก และที่เราเห็นนั่นน่ะ อันนั้นคือมื้ออาหารนะ ตกแต่งเป็นแบบนะดูโหผักเนี่ยจัดวางไว้เป็น
อืม
จัดวางเอาไว้แบบ อย่างละเอียดทุกองศา
แทบจะเรียงเลยนะ
ดูสิฮะท่านผู้ชมฮะ
เรียงเลย
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
นี่เรายังไม่นับรวมที่ ทั้งชาวจีนแล้วก็ชาวไทยชื่นชม ฉลองพระองค์ของพระราชินี
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหงดงามมาก
แต่ละ คือถ้าโทษฮะแต่ละชุดอะ สวยงามมากนะ
ดูสิฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้โหแบบ
โอ้โห
เห็นแล้วขนลุกเลย
แบบมีความเป็นไทยแล้วก็มีความสวยงามมาก
ใช่ คือพระราชินีเนี่ย พระสิริโฉมงดงามอยู่แล้ว
ครับ
นะมาอยู่ในชุดไทยที่แบบ ไม่รู้จะเปรียบเลยยังไงคือเปรียบไม่ได้เลยนะฮะไม่รู้จะหาคำอะไรมาเปรียบ งดงามจริง
ชาวจีนเองก็ชื่นชมนะ
ๆใช่
ในโลกออนไลน์เขา เข้าไปโพสต์เข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมกันเยอะมาก
ใช่ คือดูปุ๊บรู้ว่าเป็นชุดไทยและเป็นชุดไทยที่เหมาะสำหรับบุคคลระดับสูง
ใช่
นะฮะ แต่ละชุดของพระองค์นะฮะในโซเชียลนี่โอ้โห ชื่นชมกันนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมฮะ
เรียบง่ายแต่สวยงาม
โอ้ดูโอ้โหดูนะฮะ
นี่นะฮะก็ถึงประเทศไทยเมื่อวานนี้ตอน
ใช่
สองทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะฮะ
ใช่ ท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้นะฮะ วันนี้ Facebook ของคุณวาสนานานุ่วมนะ ได้โพสต์คลิปและข้อความ อนุโมทนาบุญนะครับ พระอ๊อฟหรือว่าพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีอดีตผบ.ทหารสูงสุดนะครับ ท่านนั้นบวชตามความตั้งใจ นะครับ อุทิศส่วนกุศลให้กับทหาร และประชาชน ที่เสียชีวิต จากเหตุสู้รบเขมร ให้ดูภาพของ นี่ บวชอุทิศส่วนกุศลให้กับทหารและประชาชนที่เสียชีวิตจากเหตุสู้รบเขมร เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะโดยมีพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพื่อนเตรียมทหาร 24 แล้วก็พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์อดีตปลัดกระทรวงกลาโหมร่วมพิธีครับ อนุโมทนาบุญนะฮะ
อนุโมทนาด้วยนะ
นี่ครับท่านพลเอกทรงวิทย์ครับ ก็เป็นความตั้งใจของท่านแหละ บวช อุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับ นะฮะ ทหารทั้ง15ท่าน ประชาชนอีกนะครับ10กว่าท่าน ที่ต้องเสียชีวิตไปต้องจากไป เพราะการรบกันเมื่อ24จนถึง28กรกฎาคม
โอ้บวช นี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับวันนี้วันอังคาร 18 พฤศจิกายนมีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็นายกรัฐมนตรีก็เดินทางกลับมาแล้วจากจีนนะฮะก็จะมานั่งเป็นประธานในการประชุมในวันนี้วาระสำคัญที่จะเข้าสู่การประชุมของครม.ในวันนี้นะครับก็อย่างเช่น ของกระทรวงการคลังนะฮะเสนอโครงการคนละครึ่ง plus 1.5 เติมเงินให้กับร้านค้าที่เข้าร่วมการอบรมเพิ่มทักษะการขายทางออนไลน์ที่รัฐบาลจะเติมเงินให้ 10-20% ไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ หลังจากการเข้าร่วมอบรมเพื่อช่วยยกระดับร้านค้าให้มีความสามารถทางดิจิทัลมากยิ่งขึ้น นี่ฮะ กระทรวงการคลังจะมีการเสนอปรับปรุงแผนการคลังระยะปานกลาง มีเป้าหมายสำคัญที่จะปรับลดการขาดดุลการคลัง ให้สู่ระดับมาตรฐานนะครับ กำหนดให้การขาดดุลไม่เกิน 3% ของ GDP ภายในปีงบประมาณ 2572 จากปัจจุบันในปีงบประมาณ 2569 คาดว่าจะขาดดุลอยู่ที่ 4.4% แต่ในปี 72 เขาจะให้ขาดดุลเนี่ยไม่เกิน 3% นะครับ นี่นะฮะการปรับกรอบการคลังระยะปานกลางเพื่อเป็นการมุ่งรักษาวินัยทางการคลัง ไม่ให้ประเทศต้องเผชิญกับความเสี่ยงในการปรับลดอันดับเครดิตเรตติ้ง ที่อาจจะเป็นความเสี่ยงกระทบกับความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจในอนาคต นี่นะฮะ แล้วก็จะมีวาระอื่นๆนะครับอย่างของกระทรวง อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอว.จะเสนอการกำหนดเขตเศรษฐกิจพิเศษอื่น ให้เป็นพื้นที่จัดตั้งสถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพสูงจากต่างประเทศ แล้วก็กำหนดหลักเกณฑ์รูปแบบวิธีการเงื่อนไขในการจัดการการศึกษาของสถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพสูงของต่างประเทศนะครับ นี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็จะมี ของ กระทรวงพลังงานกระทรวงพลังงานก็ธรรมดาฮะ เสนอรายงานประจำปีรายงานงบการเงินขององค์กรร่วมไทยมาเลเซียประจำปี
อืม
2567 อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
เออ
หลักๆที่น่าสนใจก็คือของกระทรวงการคลังนั่นแหละ นะฮะเรื่อง คนละครึ่ง plus 1.5 แล้วก็เรื่อง การเสนอแผนระยะปานกลาง เพื่อให้ปี 72 ขาดดุล ไม่เกิน 3% ของ GDP นะฮะ
ใช่ใช่ แล้วก็การ โยกย้ายล็อตใหญ่อีกล็อตหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ว่านะครับหรือผู้ตรวจ
ครับ
ก็ติดตามดูตามที่ รายงานไปเมื่อคืนนี้นะครับ ทั้งหมดก็ประมาณ18ตำแหน่ง
อืมใช่
18ตำแหน่ง
ใช่ฮะ
ว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่18ผู้ว่ากับอีก2ผู้ตรวจ นี่ท่านผู้ชมฮะ
นี่นะฮะ แล้วก็เรื่องราวในโลกออนไลน์ตั้งแต่เมื่อวานนี้หลายท่านคงจะเห็น คลิปของคนที่เป็นเขาบอกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะแต่ผมก็ไม่เคยตามเลยนะ
รู้จักไหม
ที่ชื่อไม่รู้จัก
อินฟลูเอนเซอร์มันก็ต้องดังอะนะ
จากนะแจ็คแป๊บโฮอะไรเนี่ย
แจ็คแป๊บโฮ
แจ็คแป๊บโฮ
ทำไมฮะ
ที่ไปเต้นอยู่บนหลังคารถตู้ หน้าร้านลอสันคือร้านลอสันที่ญี่ปุ่นร้านนี้เป็นร้านที่มีชื่อเสียงคงจะจำได้
เออเออ
ใช่ไหมครับเพราะว่า
เออ
ด้านหลังร้านนั้นมันเป็นวิวของภูเขาไฟฟูจิ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยทางการญี่ปุ่นก็เคยเอาสแลนมากั้นฝั่งตรงข้ามนะ
เออ ใช่ใช่
เพราะว่าคนไปจะแห่ไปถ่ายรูปแล้วลงไปพื้นผิวการจราจรเนี่ยเกรงว่าจะเกิดอันตรายแล้วก็ไปกีดขวางเส้นทางจราจรเพราะร้านนี้มันสวยมาก
นี่ เออ อ๋อนะ
แต่ปรากฏว่านายคนนี้
ไอตัวนั้นเหรอ
ไอ้ตัวนั้น <laughs> นี่ฮะ
ไอตัวนั้น
ขึ้นไปเต้นอยู่บนหลังคารถตู้หน้าร้านลอสันแล้วฉากหลังก็จะเป็นภูเขาไฟฟูจิ
ในขณะที่มุมเนี่ยเขาจะถ่ายภูเขาไฟ
เขาถ่ายภูเขาไฟ
ก็ต้องติดมึงไปด้วย
ใช่
ใช่ไหม
แล้วในโอ้โหคนเข้าไปคอมเมนต์เนี่ย ชมไม่มีฮะ ชมไม่มีแถมยังเถียงกลับด้วยนะบางคนบอกโอ้โหเนี่ยคุณไปทำอย่างนี้เนี่ยมันเสียชื่อเสียงคนไทยยังตอบคอมเมนต์เขานะ แล้วเขาจะรู้ว่าผมเป็นคนไทย โอ้โห ท่านผู้ชมดูฮะไอ้อย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าคอนเทนต์ขยะ
เออ
เป็นแบบนี้แหละฮะ พยายามหาคอนเทนต์ หาเรื่องราวที่จะมาโพสต์แล้วท่านผู้ชมลองดูว่าขึ้นเสียงหน่อย ดูว่ามันเข้าท่าไหม หรือว่ามันทุเรศทุลัง เห็นไหมฮะ ขึ้นไปเต้นแบบนี้ แล้วคนเข้าไปวิจารณ์เยอะ เขาก็ไปตอบคอมเมนต์หนึ่งนะฮะ ไปโพสต์ใหม่ว่า ผมไม่ต้องการหนีปัญหานะฮะอย่างน้อยๆนี่เป็นการผิดพลาดเพื่อแก้ไขปรับปรุง ไม่ใช่ลบเพื่อให้คนลืมไปว่าเราไม่ได้ทำ เราทำให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำน้อมรับทุกคำด่าขออภัยทุกคนครับ ตอนแรกเนี่ยมีคนบอกให้ลบเขาไม่ลบนะ
เนี่ยคือเขาขอให้ลบ แต่มันไม่ลบแล้วมันตอบแบบนี้ที่ไม่ลบ
ไม่ลบ ใช่ ที่ไม่ลบ เพราะไม่ต้องการหนีปัญหาแต่สุดท้ายตอนหลังคนเข้าไปดูเอาลบแล้ว นะลบไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นคลิปแนะนำไอติมของ ที่ญี่ปุ่นน่ะเอามาโพสต์แทน
ชื่อจตุรงค์
แจ็คปั๊บโฮเลย
จตุรงค์ โอ้โหท่านผู้ชมฮะ เสือกเป็นคนไทยซะสิ
เสียหาย
ถ้าเป็นคนเขมรว่าไปอย่าง <laughs> ใช่ไหมเสือกเป็นคนไทยมึงนี่เสือกเป็นคนไทย
ใช่
แล้วไปทำแบบนี้นะฮะ แล้วก็ไม่รู้สึกรู้สากว่าจะรู้สึกรู้สาเนี่ย โหต้องมีคนด่าต้องมีทัวร์ลงอ่ะ
ใช่ ใช่
ตัวเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
มีคนไทยไม่น้อยนะเข้าไปคอมเมนต์ในเพจของEmbassy of Japan in Thailand เหมือนกับจะไปบอกกับทางสถานทูตของญี่ปุ่นว่า ควรจัดการคนคนนี้ซะ อย่างเช่น ระงับวีซ่า ไม่ให้เข้าไปในญี่ปุ่นได้อย่างถาวร
แบล็คลิสต์น่ะ
ใช่นี่คนไทยคอมเมนต์เข้าไปเองนะไปที่สถานทูตของญี่ปุ่นน่ะ โอ้โห เสียชื่อจริงๆอย่างคุณเปิ้ลนาคอนยังบอกเลยว่า โพสต์นะว่า ผมขอถามอีกมุมนึงได้ไหมถ้าหากว่า มีคนเขมรมาทำแบบนี้ในแผ่นดินไทยเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น แล้วคนไทยจะคิดยังไงประมาณนี้นะ เห็นไหมฮะ เนี่ยจะทำคอนเทนต์จะทำอะไรเนี่ยมันต้องเข้าท่าเข้าทางนะ ไม่ใช่คำว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วจะเอาแต่ ยอดไลค์ยอดคอมเมนต์อย่างเดียว
ในระยะหลังเนี่ยในช่วงประมาณเดือน2เดือนหลังเนี่ยข่าวจากอินฟลูเอนเซอร์ท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวนะก็จะเห็นนะฮะว่าการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคุณภาพเนี่ย มันไม่ใช่ใครๆก็เป็นได้
อืม
เราเรียกกันอินฟลูเนี่ย ที่ผ่านมาเห็นไหมเรื่องของนมไทยอ่ะเห็นไหมเรื่องแล้วก็เรื่องของอะไรอ่ะ
อืมโอ้โห
ผู้หญิงที่ไปลองชุด นะหาชุดแต่งงาน แล้วก็ไปทำ นะฮะ เอามาโพสต์
อืมอืม
ประมาณว่าที่เขาวิจารณ์กันนะ เหมือนกับ โพสต์ตำหนิ เพื่อที่จะให้ ทางร้านนั่นน่ะ สนองตอบ
อ๋อเออ
คือเธอ ใช้หน้าโซเชียลของเธอเนี่ย ในการที่จะ เหมือนกับ ได้ของฟรีหรือว่าได้รับการดูแลเป็นพิเศษ
อื ม อืมอืมอืม
แล้วก็เจอทางร้านนั่นแหละเขาสอกกลับ
อืมอืม
นะ เกิดประมาณว่าคือเข้าไปลองชุด แต่งงาน แล้วก็พนักงานในร้านไม่ต้องขึ้นภาพอะไรนะและพนักงานในร้านพูดจาไม่ดี
อืมอืม
อย่างเงี้ย และเธอก็มาโพสต์
อืมอืม
แล้วตอนหลังเนี่ยเจอ ทางร้านเขาเจ้าของเขานะ เหมือนกับติดต่อกลับมาแล้วกลับมาแฉ เพราะว่ามีร้านอื่นเขาก็บอกว่าเคยเจอผู้หญิงคนนี้ นะ โพสต์ตำหนิแบบเนี้ย
อืม
เพื่อต้องการที่จะได้ของฟรีหรือจะได้รับการดูแลเรียกกลับมาได้รับการดูแลลบโพสต์เธออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้ที่เขาวิจารณ์กันนะ
อืมอืม
จนกระทั่งมาถึง คนไทยเริ่มคิดว่าเอ๊ะการเป็นอินฟลูในบ้านเราเนี่ยมันไม่มีกฎหมายอะไร มากำหนดกรอบกติกาเลยนะ
อืม
มันจะทำอะไรก็ได้
อืมอืม
ใช่ไหม พอมันเกิดความเสียหายขึ้นแล้วเนี่ยหรือว่าความเข้าใจผิดๆไปแล้วเนี่ยกว่าจะมาแก้ไขเนี่ยแล้วคนที่เขารับข้อมูลผิดๆไปเอาเกี่ยวกับนมไทยอย่างเงี้ย
อืม
เขารู้หรือเปล่าว่าที่สุดข้อมูลถูกมันคืออะไร
อืม
ใช่ไหมก็อาจจะรับไปตอนต้น และตอนที่มีการแก้ไขให้ข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มาดูแล้วอ่ะ
อ่าเออเออ
ใช่ไหม เขารับไอ้ชุดแรกไปแล้ว
ใช่
หรือว่าคลิปที่อินฟลูขอโทษเนี่ย คนที่อาจจะไม่ได้ดูก็ได้
อืม
อันเนี้ยมันก็เลยเป็นเริ่มจะมีการถามกันว่าเออหน่วยงานไหนมันควรจะมีไหม
อืมอืม
มันควรจะมีหน่วยงานไหนดูแลไอ้พวกอินฟลูพวกนี้ไหมหรือดูแลเนี่ย อะไรไอ้แจ็คแป๊บป๊บอะไรเนี่ย
อืมอืม
มันควรจะดูไหม
อืมใช่
พอเขากลับมาเนี่ยควรจะมีหน่วยงานไหนเรียกเข้ามาคุยไหม
เออใช่
ว่าคุณไปทำแบบนี้เนี่ยนะ คุณเป็นคนไทยแล้วคุณไปทำอะไรในนอกบ้านเราก็จริงอยู่นะแต่มันสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มันทำให้คนไทยในประเทศอายไหม
อืม เออควรจะมีนะควรจะมีคน
เพราะ ควรจะมีไหม
มีควรจะมีนะ
ไอเนี่ยกลับมาเนี่ย ควรจะมีหน่วยงานไหนเรียกมาคุยไหมตักเตือนอบรมไหม
เออ
ใช่ไหมฮะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นที่เขาไปจะไปถ่ายรูปภูเขาไฟฟูจิเนี่ยเขาติดคุณเนี่ย เขา ก็ด่า แต่เขาด่าคนไทย
ใช่
อ๋อไอ้นี่อ๋อคนไทยนี่ โอ้อีกละ เห็นไหม
อืมอืม อย่างเคสไอ้แจ็คนี่นะกับเคสนมเนี่ยไอ้แจ็คนี่ทำเสื่อมเสียชื่อเสียงของประเทศ หรืออย่างเคสนมเนี่ยมันกระทบกับอุตสาหกรรมนมของไทยนะ
โอ้โห เห็นไหม
หนักมากนะ
หนักมากตอนนั้นน่ะ
เออ
หนักมาก นะ คือคนเป็นอินฟลูเนี่ยพอเป็นแล้วเนี่ยมันเห่อเหิมอ่ะ
อืม
บางทีหลงตัวเอง
ใช่ใช่
เฮ้ยกูมีคนติดตามเป็นล้านเว้ยกูจะทำอะไรก็ได้เว้ยคนเป็นล้านนี้ดูอยู่
อืมอืม
กูไม่พอใจอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวกูฟ้องคน1 ล้านคนนี้
เออใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวกูฟ้องเดี๋ยวกูฟ้อง
ใช่
ให้เอาไปทัวร์ไปลงมึงอย่างเงี้ย อินฟลูบ้านเรานิสัยเสียเยอะ ใช่ไหม เหมือนอย่างที่จีนเนี่ยที่ผมเคยบอกอินฟลูของจีนนะ คุณจะมาลงภาพอวดร่ำอวดรวยไม่ได้ ใช่ไหมคุณจะมาลงภาพที่หนึ่งถ่ายรูปคู่กับ รถหรู
อืม
ภาพที่สองถ่ายรูปคู่กับห้องนอนโอ้โห อย่างกับวังนะภาพที่สามพอเริ่มปุ๊บทางการจีนเห็นปุ๊บไอ้นี่มาแนวนี้แล้ว อบรมแล้ว
เขาไม่ปล่อยเลย
เขาไม่ปล่อยเขาไม่ยอม
เอ อมันต้องแบบนี้
เห็นไหมเขาไม่ยอมนะฮะทั้งที่มันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวเขานะเป็นพื้นที่เขาอะ
มันต้องแบบนี้ อืม อืม
แต่ไม่ได้
อืม
เพราะอะไรฮะสร้างค่านิยมที่ไม่ดี สร้างค่านิยมที่ไม่ดี ให้สำหรับคนรุ่นต่อๆไป
อืม
ไปเห็นโอ้โหทำไมรวยจังทำอะไรอ่ะ เอ้ยเขาทำอะไรอ่ะเดี๋ยวทำบ้าง เดี๋ยวทำบ้างเดี๋ยวทำบ้าง
อืม
ใช่ไหมเอ๊ะทำไมเขารวยอ่ะเราต้องอยากรวยแบบเขาแล้วจะทำยังไงถึงจะรวยบางคนอยากจะรวยเพราะไปทำสิ่งผิดกฎหมายเขาอย่างเงี้ย
อืม
เพราะอะไรเพราะอยากจะเป็นเหมือนพี่คนนี้อินฟลูคนนี้ อยากจะโพสต์เรื่องรถหรูอยากจะโพสต์อาหารมื้อหรูหรา บ้านเราไม่มีนะ
ไม่มีการเตือนแบบนี้นะ
ไอเนี่ยกลับมาก็เงียบ
ใช่
ใช่ไหม กลับมาก็เงียบ
ต้องใช้แบบจีนนะมันต้องมีการเตือนเพราะว่า พอโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยโลกโซเชียลนี้มันไปไกล
ใช่ใช่
นะมันไปไกลมันไปอย่างกว้างขวางแล้วมันมีผลกระทบตามมาเร็ว
ใช่ แล้วมันก็ไม่มีบทลงโทษมันก็ไม่มีAI ตรวจสอบอะ สมมุติว่าเขาอินฟลูคนนี้หากินกับ YouTube
อืม
นะถ้าเกิดอินฟลูคนนี้ผลิตคอนเทนต์ขยะหรือผลิตคอนเทนต์ที่มันไม่จริง นะ YouTube เนี่ย มันก็ไม่ได้ตามไปลงโทษเนี่ย ใช่ไหม
อืมอืมอืม
มันไม่ได้ตามไป ลดยอดหรือมันไม่ได้ตามไปปิดกั้น
อืม
คุณทำคอนเทนต์ที่บิดเบือนครั้งที่หนึ่งเตือนครั้งที่สองต้องลงโทษอะไรสักอย่าง
อืม
YouTube ไม่มีไง
เออไม่มี
ใช่ไหมแต่ TikTok มี
มีฮะ
TikTok มีเขาแบนคุณเขาบล็อกคุณแม่คุณเล่น10วันบ้าง17วันบ้างอะไรเขามี
อืม อืม
TikTok นะของจีนนี่แหละ นะ
เออเข้มงวดกว่า
บางทีพูดอะไรยังไม่ได้เลย
เออ
พูดคำว่าตายพูดคำว่าแขวนคอตายอย่างเงี้ย
ไม่ได้ต้องเลี่ยงใช่ไหม
ใช่ยิ่งถ้าเกิด ไปไลฟ์แล้วก็บอกโอ้โห วันนี้มีข่าวคนแขวนคอตายหรือมีคนแบบโทษนะเชือดคออย่างเงี้ย สักพักไม่กี่นาทีต่อมา มันลดค่าการมองเห็นเลย
อ๋อเหรอ
แล้ว บางทีแบนคุณ7วัน เพราะคุณไปทำท่านี้มันหาว่าเรากำลังเชิญชวนให้คนไปฆ่าตัวตาย
เออ อ๋อ
AI มันอ่านแบบนี้
อืมเลยแบนเลย
ใช่ไหม เลยแบนเลยใช่ไหม
เออ <chuckles>
ละเอียดไหม
เอออย่างเงี้ยดี
อันนี้ทางแพลตฟอร์มเขาทำ
ใช่
มันตั้งค่า AI ไว้เลยตรวจสอบอะนะ
อืม
นี่ท่านผู้ชมฮะเอาละเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
ครับ